วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมายืนอยู่ที่ตำบลการุ้งนะฮะอำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ผมมีที่ดินนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ผมติดกับถนนลาดยางนะฮะ ราคานะครับ1ไร่นะฮะอยู่ที่ 290,000 บาทนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากตัวเทศบาลเมืองการุ้งนะฮะเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับห่างจากถนน 333 นะครับ ถนนเส้นอุทัยธานีบ้านไร่นะครับ เพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มองหาที่ดินนะครับ ผมที่อำเภอบ้านไร่นะฮะจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็เป็นที่ดินนะครับที่อยู่ใกล้กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะฮะห้วยขาแข้งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอโซนอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับผมเป็นที่ดินที่เหมาะมากๆเลยนะครับเป็นที่ดินที่สามารถปลูกบ้านพักได้นะฮะแล้วก็ธรรมชาติสวยสดงดงามนะครับ